ได้เวลาเคลื่อนทัพแล้วค่ะพี่น้องสำหรับค่ายบั้งไฟ
มือนี่ ทางพ่อแดครับสีหมงครับสีหมงเดินทางไปกรุงเทพ
อันนี้จะเป็นบังที่สามของมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องแมนบ่ฮึ
แมลง มืออื่นว่างนะครับมืออื่นตกงาน
เทพตระกูลอค่ะ โอ้ เอฟ ซี เพิ่นก็หลายหลาย เอฟ ซี ตามไปนะคะพี่น้อง
ก็จะไปมอบน้องเขาจะบ่มืออื่น
บุญบั้งไฟบ้านแสงหน่อยอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี
บอกไปยังได้เนี่ยละว่าหนามอบ
เป็นลางบังไฟย่ามสายๆเนาะค่ะตอนนี้ก็เวลาใกล้เที่ยงแล้วค่ะพี่น้อง บังไฟเริ่มมาหลายขึ้นกว่าเก่าเนาะค่ะ
ป่วยบางแก่ครับมันเอามาหลาย
เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาชม ว่าตอนนี้มีขายใดมาแล้วนี่นะคะ หลายค่ะมื้อนี้
เสียงโวเด้อ
บังไฟหลาย มีแต่ขายใหญ่มัดนักค่ะพี่น้อง ตอนนี้เวลาเกือบเที่ยงแล้วค่ะพี่น้องบังไฟกับมาหลายกว่าเก่าแล้วค่ะ ที่เห็นตัวนี้ก็คือจะเป็นทีมงานค่ายบั้งไฟแสนสอสำล้านทรัพย์ค่ะพี่น้อง ทางด้านนี้ก็จะเป็นอเฉลิมพลเนาะค่ะ และด้านนี้ก็จะเป็น นักล่าเงิน อาเซียนเนาะค่ะเพื่อนว่า จอเจริญสุขค่ะพี่น้อง โอ้ โอ้ได้คิวเพิ่นพอดี ได้คิวพอดีค่ะพี่น้องจอเจริญสุขจะไปขึ้นฐานแล้วเนาะค่ะ ขอให้ที่ลี่สี่ร้อยซัมซิมเด้อ ทางด้านนี้นะคะจะเป็นค่ายบั้งไฟแสนสามเทพค่ะพี่น้อง ต่อด้วยคะทาเทพค่ะ สี่ร้อยบวกว่าสั้น ทางด้านนี้ก็จะเป็นค่ายบั้งไฟแสน โคตรเจริญค่ะ บวกกำไรแสนค่ายกำไรแสนเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี มาอย่าลืมอุดหนุนนะคะร้านเมลำไยค่ะ ขายน้ำเพื่อจะขายประจำอยู่เต้นล่างบังไฟเนาะค่ะมีเครื่องดื่มครบทุกอย่างค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ค่ายบังไฟแสนหนุ่มเมืองศรีค่ะพี่น้อง ที่เด็ดเมืองดอกลำดวน โอ้ยมือนี้มีแต่ค่ายใหญ่มัดหนักค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอด มหกรรมบังไฟ บุญบ้านแสงหน่อยเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ค่ายบังไฟแสนประกาศิษย์ค่ะปอประกาศิษย์นะคะ มีแต่ค่ายใหญ่มัดหนักเลยมือนี้บุญบังไฟบ้านแสงหน่อยอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง อ๋อเมื่อกี้นึกว่าเพิ่นได้คิวเพิ่นย้ายหมองพี่น้องจอเจริญสุข ย้ายจากเมื่อกี้นะคะ มาอยู่หมองนี่ค่ะจอเจริญสุขยังบ่ทันได้คิวเด้อพี่น้อง เพิ่นย้ายหมองซื้อทั้งนี้ลูกชายผู้น้อยค่ะ
อ่าบังอาโลน้อยอยู่มองข้างๆไอ้บง
ค่ายลูกชายผู้น้อยนะคะ
ฮอดแล้วท่านนะครับแต่เป็นยังมาเบิ่งกันแน่เด้อ
ทางด้านนี้ก็จะเป็นหนุ่มกทมอ้าวเทียนค่ะพี่น้อง
โลน้อยตัวนี้ฮอดแล้ว เป็นหวัดป่ะ
ต่อด้วยค่ายบั้งไฟแสนเสือเถ่า
กับคุยกันเสวนากันกับทีมงานตักคุณอนะครับ
สู่จริงว่าสั่น
แจ้งการตลาดยางมาหา เอฟ ซี ทั้งเตี้ย
ทางนี้ก็จะเป็นบั้งไฟแสนค่ายโกแก่เนาะค่ะมันทุกเม็ด
หรือว่าเอฟซีทั้งเตี้ยสนใจยางก็ไปคุยได้นะครับ
มันทุกเม็ด โอ้ยตอนนี้บั้งไฟมาหลายค่ะพี่น้อง อันนี้ค่ายอีหยังนอหวาน หวานนี่ยังสักอย่างนี่แหละพี่น้องจำบ่ได้ หนุ่มหน้าหวานทีมงานหนุ่มหน้าหวาน กลับมาทางนี้นะคะสอแท็กเตอร์ค่ะ ค่ายบั้งไฟสอแท็กเตอร์นะคะ มาทางด้านนี้หลานปู่ยมจูเนียร์ค่ะพี่น้องบารมีเสียถาค่ะ
เอาคุยเบิ่งนะครับ กับทีมงานตระกูลอ
นครเสาเล่าค่ะพี่น้องต่อด้วยนครเสาเล่า อุ้ยตอนนี้ บั้งไฟมาหลายแล้วค่ะพี่น้อง เอฟ ซี กำลังกันมา มาเบิงหางแล้วค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะพี่น้องกับทีมงานเทพโจโฉเนาะค่ะ โอ้ยพาพี่น้องมาเลาะเบิงเป็นหลังบั้งไฟตอนเที่ยงเที่ยงค่ะพี่น้องขายบั้งไฟแสนนครน้องให้ กันเลียวแต่เพิ่นว่า จุดไปแล้วสิไปใส่กันแล้วแต่ว่าสันติ อันนี้เพิ่นได้คิวแล้วนะคะไปจุดแล้วค่ะบางนี้ ทางด้านนี้ สมคิดการเบาะเนาะค่ะสหายโจรวะนะ กำลังล่างอยู่เนาะค่ะ กำลังทำการล้างไฟนี่คือวิธีการล้างไฟเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆกัน อืม นี่คือวิธีการล้างหูบั้งไฟเนาะค่ะพี่น้อง
กับทาง ทางแน่นอนนะครับ
ชมการล้างบั้งไฟจากค่ายสมคิดการเบาะค่ะ นี่ก็จะเป็นอันน้อยค่ะบัดนี้แย่เข้าไป วิธีการล้างบั้งไฟนะคะ ไปต่อค่ะ มาทางนี้เถาซ้ำน้อยพี่น้องมีทั้งเถามีทั้งซ้ำน้อยปะปนกันไปสันแล้วสันแล้ว ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นค่ายบั้งไฟแสนนครหลวงค่ะ นักสู้จากบ้านหัวเมืองนะ ทางนี้ก็ยังมีอีกค่ะพี่น้องยังยังมียังมีอีกค่ายบั้งไฟแสนลูกไส้หลาค่ะพี่น้อง อุ้ยมีแต่ค่ายใหญ่มัดหนักคักอีหลี บั้งไฟหลายค่ะพี่น้องมานี่ ทางด้านนี้ก็จะเป็นน้องเอิญเนาะค่ะ น้องเอิญน้องเอเดนค่ะนักสู้นาเดียวพุ่นวะ จากม่วงสามสิบ ด้านนั่นบางสุดท้ายก็จะเป็นเก่งเจริญเนาะค่ะสำหรับมองเป็นล่างบังไฟมองนี้นะคะ ต่อด้วยค่ายเก่งเจริญนะคะ โอ้ยมันนี้สุดยอดบุญบังไฟ บ้านแสงน้อยค่ะพี่น้อง บุญบังไฟบ้านแสงน้อยอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ขอทีมงานตระกูลอ จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ออกโตนิ่มนิ่ม ไปได้ซ้ำได้มันอ่อนกว่านะวะ ไม่อ่อนแพ้แพ้ ไม่อ่อนกูด้วย อุ้ยผีไม่ใช่พี่ ก็คือเราไปกลับหนาแล้วนั่น ว่าเลย บ่หมุนบ่นะไป
การจุดบั้งไฟจากค่ายสอสำราญทรัพย์กันค่ะพี่น้อง
ลังดา
ตึงตึงแล้ว
เดียวหลายรอบ หมดเมฆ
มันไปทั้งเมื่อคนแล้วมา
มาชมกันจุดบั้งไฟแสนกันต่อเลยค่ะพี่น้อง
ห้า
ได้เวลานับถอยหลัง
สี่ ขึ้นสูงสูง ลง
ลงซาซาใกล้ๆได้หลาย
ใกล้ๆขอทีมงาน จง โชคดีสาม
ๆสามสองหนึ่ง
สองหนึ่งไป
ไป
ไปจังสั่นเนาะหมายเติมเติมแล้ว
เอาซ้ำหน่อยมาต่อแล้วพี่น้อง
เงินนะครับ
พี่เลี้ยง เตรียมเชือกเตรียมเครือออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวจังหน่อยอีกสักครู่ บังไฟเผาซ้ำหน่อยก็จะออกมาค่ะพี่น้อง
ผมเคยเอามือตบซอยสี่ต่างก้อน
เสียงแห้งเสียงแน่นเสียงแข็ง
ควันผมทางนี้บางควันผม
ไว้ใจนะครับโจ
เสียแล้ว
เสียเนาะ อยากลงมาเลย
ทางถอยทางถอย
อายมัน โอ้ เอาเบามาสู่ทิศ และแล้วเธอก็
ดูที่ระดับวัดที่ระดับปรับความเบา
มาแล้วค่ะพี่น้องมาแล้วเฒ่าซ้ำหน่อยมาเข้าฐานแล้วค่ะพี่น้อง
ตลอด ออกจากฐาน
หน้าฐานบั้งไฟบ้านแสงน้อยตอนเวลา บ่ายสามโมงค่ะพี่น้อง
หลังจากที่งานลูกชายหลาแล้วเป็นสามเทพเป็นหลานปูย่อมเป็นเจริญ
ขณะนี้เวลาบ่ายสามโมงครึ่งเนาะค่ะ อยู่บนฐานก็คือ
รับทราบครับ
ลูกชายผู้น้อยเนาะค่ะ
หลังจากอมรเทพแล้วเป็นนครเสาเราเป็นผู้น้อย เป็นจอเจริญสุขเตรียม
แห่งนนสีย่างเนี่ยบ่แม่นบางนี่เด้อบางเป็นประเภทนี้บางสนามมันบ่แม่นบางนี้
อีกสักครู่ค่ะจะได้ชมการจุดบั้งไฟบั้งนี้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาชมไปน้ำกันนะคะ
นนว่าสิย่างบางคือสนามมัน
วันนี้ เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้กะหนาแน่นมากซะเหลือเกิน
ห้าสิบเจ็ดสิบ
ลูกชายหลาค่ะบ่แม่นลูกชายผู้น้อย
คุยกันครับ
การจุดบั้งไฟของลูกชายหลาค่ะ ทีมงานลูกชายหลานะคะ อีกสักครู่บั้งนี้จะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าค่ะบั้งต่อไปก็จะเป็นบั้งนี้นะคะพี่น้อง กำลังเอาขึ้นฐานแล้วนะคะ กับ สามอันตรายค่ะพี่น้อง จากอำนาจเจริญห้อยบั้งไฟจังหวัดข่อยตัวนี้ อีกสักครู่ค่ะพี่น้องอันนี้คือบรรยากาศหน้าฐานบั้งไฟบ้านแสงน้อยเนาะค่ะพี่น้องตอนบ่ายสามนะคะ เอฟ ซี กันนะเนียนมากเหลือเกินสถานที่มันนี่อู้สุดยอดค่ะพี่น้อง กว้างขวาง หมองนั่งหมองเศร้า บ่อึดค่ะพี่น้อง มีหมองให้เต้นเพิ่น
ห้าสิบเจ็ดสิบครับลูกชายหลาครับ
ให้แม่ค้าพ่อค้าแม่ขายเนาะค่ะลงเต้นลงหยังได้แบบ กว้างแบบสบายเลยค่ะพี่น้อง
อยู่ใกล้ๆกับศึกษาดูงานแหน่การตลาดอันผู้จัดการตลาดแน่กรรมการนะ
บรรยากาศหน้าฐานบั้งไฟ
กรรมการปาละเมาะ
เออแค่การตลาดไปนี่เรื่องก่อนแน่นั่น
บ้านแสงน้อยอำเภอเขื่องในค่ะพี่น้องจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
กำลังมาศึกษานี่ละ เมืองจะไปกองกล่องไปแล้วไม่ได้ใส่ห้องใหม่เลย
มาชมการจุดบั้งไฟจากทีมงานลูกไส้ลากันต่อเลยค่ะพี่น้อง สามสองหนึ่ง
สาม
ไป
สอง ไป
โอ้ เป็นของไฟลา มาลูกมา นี่นี่เลย ครับพอเดี๋ยวติดฐานจังไหนบ้าง
เอ้ยจังมันขึ้นดีค่ะพี่น้องเอ้ย มาชมการจุดบั้งไฟจากทีมงานคทาเทพค่ะพี่น้อง
สอง
หาเพียง หาเพียงมือนึง
ครับ คือดังคือดังแห้ง
ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างไปหน้าฐานบั้งไฟ เดี๋ยวเบิ่งคนเป็นน้ำกันเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ เอฟ ซี หลายคักอีหลี มาเที่ยวงาน บุญบั้งไฟ บ้านแสงน้อยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งน้ำข่อยเนี่ยว่าคนหลายขนาดไหนนะคะ เอฟ ซี แฟนน้ำแถมไม้ไผ่หวานอุ้ยหนาแน่นค่ะสุดยอดค่ะพี่น้อง
ส่วนของน้องอยู่หลังนี่ก้อนขาว
ไปไปย่างไปน้ำกันข่อยสิพาไปย่างเล่น พาไปย่างเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง
บึงกระน้ำนะครับบึงกระน้ำตั้ง
เดี๋ยวจะพา
มันเป็นยังไง
เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างไปหนาฐานเนาะค่ะ
กับพี่น้องบึงนะครับบึงการไหวกัน ลง การเป็นก้อนแบบนี้
หนาฐานบั้งไฟค่ะพี่น้องใกล้แล้ว
บึงนะครับ
ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วหนาฐานบั้งไฟ
บอกการ เห็นเสียงจะไม่ต้องเห็นบ้อก
เอ ย เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ไม้ไผ่หวานกำลังลุ้นนะคะ ลุ้นคทาเทพที่อยู่บนฟ้านี่ร้านของแม่ค้านะคะ น้ำอ้อยคั้นสดหน้าฐานบั้งไฟค่ะพี่น้อง บรรยากาศหน้าฐานบั้งไฟบ้านแสงน้อย ตอนนี้ก็เกือบสี่โมงแลงค่ะพี่น้อง สามโมงกว่า เกือบสี่บ่ทันได้ฮอดสี่นะคะ หน้าฐานบั้งไฟบ้านแสงน้อยนะคะมื้อนี้จุดบั้งไฟสองฐานค่ะ บั้งไฟหลาย มีแต่ข่ายใหญ่มัดหนักค่ะพี่น้อง สำหรับอยู่บนฐาน จะเป็นสามเทพค่ะพี่น้อง
ร้อยห้าคะแนน
ที่จุดขึ้นไปก็เป็นกระทะเทพมาอีกแล้วค่ะพี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้วนครเสาเหล่าค่ะ เนี่ยเดี๋ยวพาพี่น้องตามไปเบิง ตามไปดูจะตามไปดู
ครับ
นครเสาเหล่า
ฝ่ายมีแค่ก้อนเดียว
อย่างเงี้ยเวลาเพิ่นมาหาฐานนะคะเพิ่นจะเอาหัวหมักไฟกระทุงฐานสามเทือจึ๊กตึ๊กตึ๊กนาน
ก้อนเดียวกับที่บังอยู่ก้อนเดียวนี่ละ
หลังจากนี้ก็จะทำการมัดบังไฟนะคะพี่น้อง มัดบังไฟแล้วก็จะดึงขึ้นไป
ออกมาแล้วนะครับ
ทีมงาน
ใส่ก้อนเลยนะครับมองดำเยอะๆ
ค่ายบั้งไฟแสนนครเสาเล้าค่ะ
แล้วก็ ขับบางตัวได้อยู่กับเป็นแต่ว่าเป็นหุ่นสี พื้นที่มืดวาบนะครับ
ที่เด็ด
กับร้อยห้าสิบนะครับ
เมืองเดช แสดงว่าบั้งไฟบังนี้มาจากเดชอุดมเลยเนี่ยพี่น้อง
นะ เอาหัวเป็นตัวเอียง
ที่เด็ดเมืองเดช
ประจักษ์ประจักษ์ ขับลองบ่งามเด้อนะครับ
ครับเวลาตอนนี้เพิ่งจะได้หนึ่งร้อยกับหกสิบห้าคะแนนเท่านั้น
ที่เด็ดเมืองเดชนครเสาเล้า
ครับใส่หัวเป็นตัวเอียงเอียงหลายเติบนะครับ
ได้เวลา
สาม บวกน้องเพว่า
ชมการจุดบั้งไฟจาก
สอง โชคดีสาม
ทีมงานสามเทพค่ะพี่น้อง
สองหนึ่งป้า
สามสองหนึ่งไป
ไปลูกมา ไปลูกมา
อ่ะเห็นซ้ำกัน
เห็นซ้ำกัน
เห็นซ้ำกัน
มัดเด็ดประจำวัน
มาชมการจุดบั้งไฟจาก
ขึ้นสูงสูงตาตาทำคะแนนได้หลาย
ค่ายนครเสาเล่ากันต่อเลยค่ะพี่น้อง
สาม สองหนึ่งไป
นักสู้จากเมืองเดช โอ้สุดยอดที่เด็ดเมืองเดชอีหลีตัวนี้นะพี่น้อง โอ้ย
ที่นี่เลย
ที่ลี่เล
เออ อ่ะ
ย
เบิ่งกันไปนะครับ
ที่เด็ดเมืองเดชค่ะ
เบิ่งกันไป
ตอนนี้กำลังลุ้นบั้งไฟนครเสาเล่านะคะ อยู่บนฟ้าวิเวิร์มวิเวิร์ม
สามร้อยเจ็ดสิบผ่านครับชัดเจนนะครับชัดเจนท่าน
สามร้อยเจ็ดสิบนาทีผ่านไปค่ะพี่น้อง ตอนนี้ เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้กำลังลุ้นค่ะพี่น้อง อันนี้น่าจะได้หลายนะคะสามร้อยเจ็ดสิบบั้งไฟยังอยู่สูงค่ะพี่น้อง นครเสาเล่าค่ะ รุ่นรุ่น
ครับซื้อเสาไฟไปเลย บายใจนะครับ ครับซื้อเสาไฟดิ บายใจเลยบายใจบายใจ
บายใจได้กรรมการว่าแสดงว่าบังไฟบังนี่ผ่านแน่นอนพี่น้อง
นะ ตามลงมา โอ้ยพี่น้องเลยนี่ละมวยไงมันแบบนี้
ผ่านหรือไม่ผ่าน
สี่ร้อยสิบห้าคะแนน
สี่ร้อย เอ้ยสี่ร้อยสิบห้าคะแนนพี่น้อง
รุ่นระทึกโอ้ ย
เออครับลงบ่ไก่ครับลงบ่ไก่
สี่ร้อยสิบห้าคะแนนชัดเจนครับ
สี่ร้อยสิบห้าคะแนนค่ะสำหรับนครเสาเหล่านะคะ
กิโลไม่ลงครับกิโลไม่ลง
นครเสาเหล่า สรุปแล้วเจ้าเนาะค่ะพี่น้อง
อ่า
สี่ร้อยสิบห้าวินาที
คิดฮอดอดีตไอ้ร้อย
มาชมการจุดบั้งไฟกันต่อเลยค่ะพี่น้อง
ตกใกล้ๆได้หลาย
ค่ายยังนี่
ขอทีมงาน
ฮะ
ลูกชายผู้น้อย
ค่าย
ลูกชายผู้น้อย
เจ้าดี
ชายผู้น้อย
โอ้ยพระเจ้าได้หกร้อยกว่าพุ่นตัว
โอ้ลูกชายผู้น้อยพี่น้อง ที่ลี่เลย
จ่ายเงินตอนนี้ท่านบ่
ฮะ
ท่านบ่คันเอาเงินตอนนี้จังบ่ได้เราจะบ่ได้เสียหลายนะ
สามร้อยห้าสิบห้า
มาแล้วค่ะพี่น้องมาแล้วปอประกาศสิทธิ์นะคะ
สามร้อยห้าสิบห้าคะแนน ชัดเจนครับ
เข้าฐานเรียบร้อย
กับเจ้าของรถพอพึ่งข้อควายสองสองหนึ่งหนึ่งอุบลไปครับรถด้วย
มาแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นายโรดนายโรดมานี่เบิ่งนายโรด
อ่ะขออนุญาตครับ อารมณ์นะครับทะเบียนบอยใหม่ยอยักษ์หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด
ชมการเอาบั้งไฟเข้าฐานจากค่าย
ศรีสะเกษนะครับ อ่ะไปขยับรถให้เด้อท่านเด้อ
ปอประกาศิทธิ์เนาะค่ะพี่น้อง
อ่ะเชิญครับ
ทางด้านโน้นก็จะเป็นการมัดหางของ ค่ายจอเจริญสุขค่ะ
จับมือกับที่แน่นจอเจริญสุขนะครับ จอเจริญสุข การตลาด
ชมการจุดบั้งไฟแสนของ บุญบ้านแสงน้อยค่ะพี่น้อง จอเจริญสุขอยู่บนฐานนะคะ อีกสักครู่ค่ะ เดี๋ยวก็จะได้ชมการจุดบั้งไฟจากบั้งนี้นำกันค่ะ ทางนี้ขึ้นไปแล้วค่ะพี่น้อง ชมการดึงบั้งไฟขึ้นฐานจากค่ายปอประกาศิทธิ์นะคะ เบิ่งเพิ่นเอาขึ้นง่ายง่าย ให้เข้าขึ้นไปขาสั่นทดๆพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย สั่นที่รีบะเนี่ย เบิ่งเพิ่นย่างขึ้น แบบเชี่ยวชาญเลย ทางโน้นก็จะยังดึงบั้งไฟไว้นะคะ ค่อยๆปล่อยระดับบั้งไฟลงมาใส่กันกับโซ่เนาะค่ะเพื่อที่จะ ค้ำบั้งไฟไว้นะคะล็อกบั้งไฟไว้แล้วก็จะได้ทำการมัดหางต่อไปเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็จะได้จุดทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าแบบสวยงาม จากค่ายบั้งไฟแสนปอประกาศิทธิ์ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ไม้ไผ่หวานกันยังหนาแน่น อยู่เช่นเดิม ตอนนี้เวลาสี่โมงแลงเลยเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่า เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ไม้ไผ่หวานก็ยังหลายอยู่คือเก่า
สองสี
ชมการจุดบั้งไฟจากจอเจริญสุขกันต่อเลยค่ะพี่น้อง
สาม
สาม
สอง
สองหนึ่งไป
ตึง
อ้าว ตึงตึงแล้วครับพี่น้อง
พอใหญ่แหนว่าไผสิ ให้ไผนะครับ
มาอีกแล้วค่ะพี่น้องเห็นต่อยางมาแวบๆแล้ว เห็นปลายต่อมาแล้วตะบลูเนาะค่ะว่าขายได้เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งค่ะ ไปเบิ่งแล้วกันมาแล้วมาแล้ว
ร้อยห้าสิบห้า
นี่ค่ายบั้งไฟแสนโกแก่ค่ะพี่น้อง โกแก่โกแก่เนี่ยเห็นต่อนี่แหละ สั่นมาก่อนเลยแวบๆเลย ไปแล้วค่ะโกแก่มาเข้าฐานแล้วนะคะ
อีกด้านซ้ายมือ
มาชมการเอาบั้งไฟขึ้นฐานจากทีมงานโกแก่กันค่ะพี่น้อง
เป็นเอา ครับผม
ทีมงานบั้งไฟแสนจากค่ายโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด
คอยโยกคอยลดระดับลงมาเรื่อยๆตามลงมา
โอ้ยขึ้นง่ายก็ง่ายแท้ๆ
สามร้อยพอดี
ด้วยความชำนาญเนาะค่ะพี่น้อง
เจ้าไปเจ้ามาเจ้ามาเจ้าไปเสียจ้อยไปทำต่อจ้อย
ทางด้านนี้มัดใกล้จะแล้วแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวสักหน่อยอีกสักครู่ค่ะเดี๋ยวว่างนี่ก็จะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า
พี่น้องทางสุรินทร์กำลังขึ้นรถ ทำอะไรบางวันหันก้อนมา
รอชมไปน้ำกันนะคะ
ปากกาเศษ
มาชมการจุดบั้งไฟแสนจาก
จงโชคดีสาม
ค่ายปอประกาศิษย์กันต่อเลยค่ะพี่น้อง
สองหนึ่งห้า
เฮ้ย
ไปทางเป
เฮ้ย
ครับเป็นไปที่บนังฐานนะครับถอดออกลงเลยที
จังได้จังไปแนวนั้นบาทนี่ อืม
ถอดออกลงเลยลูก เพื่อนเพื่อนออกทั้งขางเลยเด้อเราคุ้นเด้อเราบอกให้ควันมันไปทั้งคุณ ครับผมไล่อยู่ครับ ไปข้างไกล
มาชมกันต่อเลยค่ะพี่น้องชมการจุดบั้งไฟจาก ค่ายโกแก่ มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดค่ะพี่น้อง มาเบิ่งว่าจะมันขนาดไหน
ตกไกลๆหลายๆกับงานโกแก่ จงโชคดี
โกแก่มันทุกเม็ดสามสองหนึ่งไป
การเดินทางดีมากๆ